จำได้ว่าจบอยู่ที่บนเตียง
เดี๋ยวก่อน อันนี้คุยกัน3วัน นัดเจอครั้งแรก
ครั้งแรก
เย่เย่เลย
นัวกันไปนัวกันมาความพีคอยู่ตรง
จะเยกันมันก็ต้องแก้ผ้าเนาะถอดท่อนล่าง
ช็อต feel
อ้าวเรายังไม่ได้แปลงเพศหรอเขาก็นั่งเปิดใจคุยกันนะว่าแบบ
อ๋อ ก่อนจะเย่คุยกันก่อน
แล้วถ้าให้คะแนนผัวนะเรื่องเซ็กมี10นะให้100
เลียตั้งแต่ปลายนิ้วก้อยนะยันปลายหัวแม่โป้ง
แล้วดูดตีนเราอะมันจะมีลางมีเซนส์อะไรก็ไม่รู้อะหนูทุบประตูแบบไม่กลัวเล็บเจลหักแล้วอะ ไปเดี๋ยวนี้เขาบอกว่าเปิดไม่ได้ยังไม่พร้อมนั่นหนูก็รู้แล้วว่าแบบต้องมีแบบ
มีใครอยู่ในนั้น
อะไรอยู่ในห้องพี่เลือกแล้วเนาะ1 2 3จบเลิก เราก็จะลงแต่เรื่องดีๆในโซเชียลแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆหนูกับเขาอะมันกำลังแบบมีปัญหาอะไรกันนะมาอะไรกันอวดผัวแต่แบบทะเลาะกับผัวนึกออกปะ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการคนอวดผัว ยังไม่ได้แนะนำแขกรับเชิญวันนี้นะทุกคนถ้าได้ฟังเรื่องราวของเธอเนี่ยจะต้องพูดเลยว่าปังมากพี่นัทน้องวิทูลค่ะ
ไม่ใช่นา Nisamanee ค่ะแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผัวไม่ค่อยออกสื่อนะ
จริงๆไม่มีผัวเป็น AI เป็น extra เป็นแบบว่าเราก็เซตขึ้นมา
พอรู้ว่าเอ้ยนัดมาเอ๊ะผัวเขาเป็นใครอะไรยังไงก็น่ารู้อยู่เหมือนกัน
สามีเนี่ยหลายคนก็รู้จักในนามชื่อพี่ยี่สิบ
งงนะตอนกูอ่านสคริปต์กูว่า20อะไรวะ
บางคนชื่อดำเพราะว่าเกิดมาผิวดำบางคนชื่อแบบว่าตีเพราะว่าตาตี
เขาเป็นลูกคนที่20
เขา
อะไรวะ
แม่ มันจุกกับมัน20 นิ้วอะ
คอยีราฟกูถามแค่นี้
รอแรกคือหลายคนก็จะแซวว่าแบบผัว20 นิ้วหรอจริงๆคือไม่ใช่คือเป็นโค้ดลับที่เราเรียกกันตอนคบแรกๆหนูอะชื่อนัทใช่ไหมมันเป็นลำดับที่14แล้วตัวเขาอะชื่อต่อมันเป็นลำดับที่20 เขาก็จะเรียกหนูอะน้อง14หนูก็จะเรียกเขาพี่ 20 แบบนี้
ยังไงอ่ะ 20 พี่ 20เอาของจองไปอีกอีดอก
ใช่รหัส Wi-Fi บ้านอะไรต่างๆกูก็เนี่ยแหละ
รหัส ATM ด้วย
ก็ด้วย
เดี๋ยวมึงมิจฉาชีพ
ก็เลยเป็นโค้ดลับว่าแบบพี่20พี่20เพราะว่าเขาเป็นคนแบบไม่ชอบเขาเรียกว่าอะไรอะโลกโซเชียล
เก็บตัวเนาะเป็นคนเก็บตัว
เก็บตัวค่ะเพื่อนใกล้ตัวทุกคนจะรู้จักผัวหนูหมดเลยแต่ถ้าในโซเชียลปุ๊บไม่ชอบกล้องไม่ชอบแบบว่าออกสื่อไปชอบไปงานสังคมอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเวลาอยู่ในสื่อก็คือจะแบบปิดหน้าผัว
ปิดหน้าลูกอันนี้ปิดหน้าผัว
ใช่
เอา
คล้ายๆกันมี feel
feel แบบมันก็ต้องดูว่าเขายังไงเขาสะดวกแบบไหนใช่ป่ะ
เชื่อไหมว่าบางรูปเนี่ยบางทีเราก็จะแบบเปิดหน้าเป็นกิมมิกไงให้คนมันแบบว้าเห็นหน้าแล้ว กูต้องขอผัวนะ
ต้องขออนุญาต
ที่รักขอแบบรูปนี้ลงเปิดหน้าได้ไหม
เขาก็จะเป็นคนพูดว่าได้หรือไม่ได้ใช่ป่ะ
อย่างเงี้ย ใช่ใช่แล้วแต่ feel เขา
ทีนี้อยากรู้อะ moment นัทมีแฟนเนี่ยมันต้องจีบกันยังไง เพราะว่าสมัยนั้นเธอก็คือตัวเต็งลงทิฟฟานี่คือเธอก็สวยยืนหนึ่ง
<laughs> แล้วสมัยนี้ล่ะแม่
ทำไมเธอได้เงินเธอจะไปประกวดทำไมให้มันเหนื่อย
เออ เออเออเออ
ทำคลิปก็คือรวยแล้ว
เออ
อวดผัวอีสัตว์ไม่ใช่มา present ตัวเอง
<laughs> คือเรื่องมันผ่านมา10 ปีแล้วอะ
คบกันตั้งแต่ตอนเรียนเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่ปลายมหาลัยเขาทักมาใน message Facebook แล้วก็ตอนนั้นหนูก็จะเริ่มมี follower แบบอาจจะไม่ได้มากแต่ว่าก็มีจำนวนหนึ่งเนาะ
ก็สวยแล้วตอนนั้นอะ
สวยแล้วดาว Socialcam พอเราทำงานในโลกออนไลน์อะเราจะไม่ชอบคุยกับคนใน
ออนไลน์
เพราะหนูรู้สึกว่ามันไร้สาระถ้าอยากจีบมึงต้องแบบ
ต้องเจอ
เฮ้ยตั้งหน้านึกออกปะ
ต้องไปเที่ยวแล้วเจอกันเพื่อนแนะนำอะไรจะไม่ได้แบบว่ามีผัวผ่านโซเชียล
ใช่ ผู้ชายก็จะมีทักมาตลอดแบบอยากจีบครับอยากรู้จักหนูจะไม่เคยตอบเลยแต่ความแปลกคือพี่20อะใช้รูปโปรไฟล์เป็นรูปที่ปิดหน้าอย่างนี้ไม่เห็นหุ่นไม่เห็นอะไรเลยทักมาว่าทักครับ แค่นั้น
Baby what's up
ทักครับ <laughs> คนนี้แปลกกูเลยทักค่ะหนูว่ามันเป็น destiny เพราะปกติหนูจะไม่ตอบปรากฏหนูพิมพ์ไปปุ๊บแล้วแม่งอ่านเลยแล้วก็คุยกันเลยเดี๋ยวนั้นมันทันทีแบบคุยคุยคุยเราก็รู้สึกว่า
มันทันที
happy อยากคุยโดยที่ไม่ต้องแบบเธอส่งหน้ามาหน่อยเธอส่งกระจิมาหน่อย <laughs> นึกออกปะ
จริงเหรอ
เอาปกติมันก็ต้องเช็คไง
คุยกับกูเหรอขอดูหน่อย
เหมือนเวลาผู้ชายทักครับบอกว่าชื่ออะไรเราถ่ายไปเลยแชะนึกออกปะเราจะได้แบบ
นึกไม่ออกอีสัตว์ไม่เคยทำ
<laughs> จนเขาก็เลยพูดว่าขอมาเจอได้ไหมบอกงั้นเธอมารับที่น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 ะบิ๊กซีลาดพร้าวจำได้เลยผู้ชายก็วนรถมากู เอาไงดีวะคือเรากำลังจะขึ้นรถคนแปลกหน้า
ใคร แล้วยังไม่เห็นหน้าเขาด้วย
ดับอนาถสาวประเภท2แต่งกายชายคล้ายหญิงนึกออกปะมันมีโอกาสเป็นนะแต่ความอะไร
ความ
อยู่แล้ว เราก็เลยตัดสินใจขึ้นรถเขาไปพอเปิดมาปุ๊บอ้าวไม่ใช่สเปคนี่คือหนูจะเป็นคนชอบแบบดำแดงไทยบ้านเวลาไปตลาดกับแม่เวลาไปซื้อกับข้าวอ่ะโอ้โหเดินไม่ได้เลยนะเสียวพวกพี่ๆเข็นผักพ่อค้าขายหมูบางคนชอบกินโอมากาเสะ
อ่าอ่า
บางคนชอบกินอาหารอิตาเลียน ชอบกินอาหารป่า
เออ
นึกออกปะเจอหน้าปุ๊บเฮ้ยไม่ใช่สเปคหุ่นหมีหมี
เข้าไป อ่า
ขาวขาว
ตีตี
ตีตีแต่ว่าความรู้สึกดีที่คุยกันอะมันเริ่มเกิดขึ้นแล้วหนูชอบเขาโดยที่ไม่ใช่หน้าตาเขาด้วยซ้ำชอบวิธีการคุยของเขาชอบวิธีการที่เขาถามเราอะไรอย่างเงี้ยเจอเสร็จปุ๊บเตรียมใจโดนลวนลามปรากฏผู้ชายถามว่าหิวไหมไปกินข้าว ช็อต feel แล้วก็เป็นมื้อง่ายๆมากพี่ปุ้ยคือแบบข้าวผัดกุ้งอบวุ้นเส้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือมากิน
มากินแบบมากินจริงๆเลยอ่ะ
จริงๆมากินจริงๆ
ใช่เราก็แบบตอนแรกๆแอป อิ่มแล้วค่ะ
เสียงเป็นอะไร
ปกติกูแดกเยอะมากแดกเหมือนพายุ
แล้วผู้ชายบอกว่า
ก็บอกกินเถอะไม่เป็นไรหลังจากนั้นกูก็แดกสู้ตายไปเลยเนอะปะก็เลยไม่แอปอยู่กับเขาแล้วเราแบบ
เป็นตัวเองจัง
เป็นตัวเองได้อะไรอย่างเงี้ยผู้ชายบอกเดี๋ยวไปส่งบ้าน
เอา
นี่ก็อยากดูหนัง
ไม่กลับ
โอ้ไม่กลับ ไม่กลับฉันเตรียมมาแล้วไม่ได้ในโรงด้วยไปดูบ้านเธอได้ไหม
เที่ยง
ไอ้น่ะก็คือ 50% แต่ความรู้สึกมันอยากแบบ
อยากใช้เวลาด้วยเอ้ย
อยากอยู่ด้วยอ่ะ จำไม่ได้นะว่าหนังที่ดูเรื่องอะไร จำไม่ได้จริงๆจำได้ว่าจบอยู่ที่บนเตียง
เดี๋ยวก่อน อันนี้คุยกัน3 วัน
ใช่
นัดเจอครั้งแรก
ครั้งแรก
เย่เย่เลย
อีกแป๊บเดียวเยละ ก็คือหนูเตรียมตัวแล้วว่าเฮ้ยต้องโดนละนึกออกปะเขาก็ไม่ทำอะไรสักทีหนึ่งหลับก็ได้
เออ
จังหวะหลับแล้วคือหนูหันหลังชี้เข้ามากอดจากข้างหลัง
เอ้ย
อาจจะได้กลิ่นฟีโรโมนของลูกสาวหรืออะไรสักอย่างผู้ชายก็เริ่มแบบว่ามีอารมณ์
เออ เออเออ เอ้ย
เราสัมผัสได้ว่าเฮ้ยไม่มีอะไรสะกิดเรานัวกันไปนัวกันมาความพีคอยู่ตรงจะเยกันมันก็ต้องแก้ผ้าเนาะก็ถอดท่อนบนผู้ชายอุ้ยนมสวยมากถอดท่อนล่าง
ช็อต feel ช็อต feel คู่
แล้วผัวก็บอกว่า แป๊บนะไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งเราก็รอ5 นาทีจนเราแบบหมดเดินไปดูที่ห้องน้ำดีกว่าเดินไปถึงก็คือสามีก็คือช็อกอยู่แบบเหมือนนั่งแบบนั่งเครียดอ่ะพี่เป็นอะไรคะ
เออเออ
อ้าวเรายังไม่ได้แปลงเพศหรอหนูว่าเอาอย่างสิเนื้อมันผู้หญิงก็มีหลายแบบผู้หญิงเรียบร้อยผู้หญิงเซ็กซี่กระเทยก็จะมีกระเทยที่อยากเป็นผู้หญิงกับกระเทยแบบหนูคือกูอยากเป็นกระเทยกูไม่ได้อยากเป็นผู้หญิงเนื้อออกปะแต่ผู้ชายมันดันเข้าใจไปเองว่าเราอ่ะมีจิ๋ม
อ๋อ เพราะว่าเราสวยสาวแล้วไงตอนนั้นเราเออใช่
หน้าผิวผมเรามันฟิโลเน่ไงแม่แล้วผู้ชายก็เลยช็อกนางก็เลยบอกว่าอ่ะงั้นไม่เป็นไรก็กลับไปเริ่มใหม่เขาก็นั่งเปิดใจคุยกันนะว่าแบบ
ก่อนจะเยคุยกันต่ออีก
ว่ามันไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนแต่ว่าเขาก็ชอบเราไปแล้วหนูก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรก็ได้นะเพราะว่าหนูไม่ซีเรียสสุดท้ายผมหนูก็เลยบอกว่าพี่จะแบบเรียนรู้นะเพราะว่าพี่อยากแบบอยากอยู่กับเราซึ่งหนูว่ามันยากนะ
ตั้งแต่คืนนั้นเลย
ใช่เขามีสิทธิ์ที่จะ shot feel แล้วก็เทไปเลยก็ได้คือตอนแรกหนูคาดหวังเซ็กส์แต่สิ่งที่หนูได้คือการ make love แม่เข้าใจปะ
เข้าใจ
แล้วถ้าให้คะแนนผัวนะเรื่องเซ็กส์เมื่อ10 ปีที่แล้วนะมี10นะให้100
ตรงไหนที่บอกว่าร้อย
คือมันคือการ make love จริงเขาแบบค่อยๆไล่ค่อยๆจูบถามเราว่าแบบเป็นยังไงชอบไหมเสี่ยวไหมเลียตั้งแต่ปลายนิ้วก้อยนะยันปลายหัวแม่โป้งแล้วดูดตีนเราอะ ต่อให้ผู้ชายหล่อให้ตายถ้าเราไม่ได้ชอบเขามากอะเราก็เลียตีนเขาไม่ได้แม่เข้าใจความหมายปะ
กูก็ไม่เลียกูเลียแค่ แค่นั้นก็พอต่ำสุดที่กูจะลงคือ
แล้วพี่ก็บอกว่าพี่ชอบเรามากพี่อยากแบบกลืนกินมองหนูให้ผัวหนู100หลังจากวันนั้นปุ๊บไม่กลับบ้านไปเลยค่ะปีหนึ่งเรื่องจริงนะ
กลืนกิน เดี๋ยว
ไม่พูดเล่น
ตั้งแต่ก้าวขึ้นรถวันนั้นถ้ามึงหายไปปีนึงคือโดนฆ่าแล้วนะ
ก็คือสารคดีอ่ะ
ก็คือไปเลย
แม่ก็บอกไม่กลับบ้านเหรอลูกไม่กลับ กลับบ้านอาทิตย์ละครั้งไม่ได้กลับไปนอนนะเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยน
เราต้องทำอย่างนี้เราต้อง
รถ มันต้องอย่างนี้อยู่แล้วหลังจากนั้นก็อยู่แบบนี้อยู่คอนโดเขาแล้วความน่ารักของเขาก็คือเมื่อก่อนหนูทำงานหนักมากพี่ปุ้ยพิธีกรรายการอะไรกูไปหมดตอนบ่ายๆเย็นๆน่ะเป็นพิธีกร talk beauty ขายครีมขายอาหารเสริมตี 5รายการธรรมะกูก็รับ ผัวก็ต้องตื่นตั้งแต่ตี 3:30เธอตื่นเร็วแต่งหน้าแต่งตัวไปส่งวัดก็คือเริ่มกันมาตั้งแต่แบบหนูก็ไม่มีอะไรเลยตอนนั้นชีเรียนกฎหมายชีก็มีหน้าที่อ่านหนังสือชีมาส่งหนูชีก็ท่องอาญาอะไรของมันไปนึกออกปะ
เริ่มตั้งต้นเลย แล้วที่บ้านเขาอะ
ต้องใช้คำว่าโชคดีเพราะว่าที่บ้านของพี่ยี่สิบอะรับได้แม่พี่ยี่สิบเนี่ยน่ารักมากเป็นหนึ่งเหตุผลที่ทำให้แบบหลายๆครั้งที่ทะเลาะแล้วจะเลิกหรืออะไรเงี้ยแม่เขาก็
ก็นึกถึงพ่อแม่เขาว่าครอบครัวเขาดีกับเราขนาด
ใช่ ดีมากพอเราเป็นกระเทยเนี่ยแล้วเขามีลูกชายคนเดียวอะมันเป็นเรื่องค่อนข้างยากนึกออกไหมเมื่อก่อนเขาก็จะยึดติดว่าต้องสืบตระกูลนั่นนู่นนี่แต่สุดท้ายอ่ะบางทีความรักมันทำให้เขาอ่ะมองข้ามเรื่องสิ่งที่มันเป็นหน้าที่ไปทุกวันนี้เขาก็จะไม่ได้รู้สึกว่าต้องมีลูกนะการแบบสืบตระกูลมันไม่ได้สำคัญเท่าความรักที่เขาเจอสวยปะ
สวยพ่อแม่เขาก็ยอมรับเราได้และ
ใช่ ใช่ค่ะ
ตัวเขาเองก็เรื่องลูกก็เป็นเรื่องหรอกเอาจริงๆจะบอกว่าคู่ชายจริงหญิงแท้ทุกวันนี้ก็บางคู่ก็ไม่ได้อยากจะมีลูกก็ไม่ได้ตัดสินใจจะมีเพราะฉะนั้นแรกๆมันก็จะรัดหน่อยแล้วค่อยๆคลาย
อืม ค่ะ ใช่
แล้วพอได้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันจริงๆเป็นยังไง
อายมากเมื่อก่อนต่อเล็บเจลอะคริลิกยาวจะไม่ซักผ้าหนูยืนยันว่าให้ตายไงหนูก็ไม่ซักเพราะเดี๋ยวเล็บพังได้จริตปะ
อืมเออ
เหี้ยมากกูเป็นคนเหี้ยมากผัวเหรออ่ะงั้นหนูไม่ซักใช่ไหม
เออ
พี่ซักให้
เอา
อ๋อ
ก็จบ
ผัวบอกเธออยากมี moment แบบเมียทำกับข้าวให้กูโตมากำลังข้าวแกงกูไม่ทำค่ะ
เออ
ผัวก็ทำให้
เอาก็จบปัญหา
อ๋อ ก็จบถ้าในฝั่งชีให้แฉบ้างก็จะมีเรื่องที่รักรถมากมากแบบเกินจริงอ่ะแม่
ปิดประตูดังไม่ได้ วางของแต่งหน้าบนรถเดี๋ยวแป้งหล่น แล้วบางทีเวลาเรานั่งบนรถเราอยากนั่งแบบสบายๆอะนึกออกปะ
เท้าอย่าเอาขึ้นมาแต่เลียตีนกูนะ
เออเออ
แต่เลียตีนกูนะเสร็จปุ๊บหลังๆพอเวลานัดกินข้าวคือร้านไหนเธอออกจากบ้านพร้อมกันนะหนูเรียกรถตู้หนูเขาขับรถเขาเองขับไปเจอกันที่ร้านข้าวแดกเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะเธอกูนั่งรถตู้กูกลับเขาขับรถตัวเองกลับ
เออ งง
แปลกปะโลกร้อนปะใครเพราะหนู
เอออันนี้ก็เรื่องเล็กน้อยเรื่องใหญ่ๆกว่านี้
จริงๆ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทะเลาะกันแต่เรื่องปัญญาอ่อนแต่จะมีครั้งหนึ่งที่แบบใหญ่จนแบบตัดสินใจว่าเลิกกัน มีแบบว่านอกใจไปแบบว่าอะไรอย่างนี้ก็รู้สึกว่า
เพราะอะไรอ่ะมันต้องมีสาเหตุดิมันห่างกันหรือมันอะไรทำไมอยู่ดี
หนูว่าด้วยวัยตอนนั้นความแบบยังดื้อยังซนของผู้ชายอะเนาะหนูเนี่ยแต่งหน้าเปลี่ยนลุคแบบ Amazing มหัศจรรย์สะบัดแปรงคนทั้งประเทศชมกูว่าว้าวอยู่กับพี่นัทไม่มีวันเบื่อ
ๆใช่
กูแต่งเป็นผีห่าซาตานออกมาผัวกูก็ไม่ตกใจแล้วเพราะว่า
มันชิน
เห็นจนชินอะไรอย่างเงี้ยชินกับหนูแล้วก็เริ่มแบบไปหาอะไรแบบตื่นเต้นนอกบ้านหนูจับได้แบบ
แล้วเราจับได้เหรอ
โอ้โหคาหนังคาเขาไปที่คอนโดนางมันจะมีลางมีเซนส์อะไรก็ไม่รู้อะหนูก็หลอกว่าหนูอะกลับบ้านขับไปเองเลยอีดอกวุบตรงไปถึงปุ๊บเห็นแล้วห้องไฟคอนโดเปิดอยู่เคาะเลยตึกตึกตึกส่องตามแม่เชื่อป่ะใจตอนนั้นนะ
ส่งตามแมวทำไม
ผู้ชายส่องไง
อ๋อโอเคคิดว่ามึงไป
เนื้อออกปะ กูนี่ยืนอย่างนี้เลยอีดอกกูยืนรออย่างนี้เลย หนูบอกว่าเปิดเดี๋ยวนี้หนูทุบประตูแบบไม่กลัวเล็บเจลหักแล้วอะ ไปเดี๋ยวนี้โชคดีของมันนะที่มันไม่เปิดโชคดีของหนูด้วยหนูก็ไม่รู้ว่าถ้าวันนั้นเขาเปิดอะเราอาจจะแบบว่า
เอาแล้วมันไม่เปิด
ตกไม่เปิด
เอาแก
อีดอกคือความโมโหของคนเราอะมันมี
เอา
limit สมมติว่าเปิดเปิดเดี๋ยวนี้ทุบทุบทุบจนเจ็บอะ กลับบ้านก็ได้
เอา
เนอะ
เอา
คือความโมโหมันแบบ
เอาเอา
มันมีจุดสิ้นสุดก็เลยกลับแล้วก็โทรคุยกันยังไงเขาบอกว่าเปิดไม่ได้ยังไม่พร้อมนั่นหนูก็รู้แล้วว่าแบบต้องมีแบบ
มีใครอยู่ในนั้น
อะไรอยู่ในห้องเป็นคน move on เร็วพี่เลือกแล้วเนาะ1 2 3จบเลิก เพราะหนูรู้สึกว่าชีวิตเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาหนูพยายามคิดละเราขาดเขาเราเป็นอะไรไหมอาจจะเหงาบ้างอะไรบ้างแต่ทั้งหมดทั้งมวลชีวิตไม่เดือดร้อน
อืม
งั้นเลิกพอเราไม่อยู่กับแบบวิ่งตามหาเรา
อืม
ง้อหนูแบบจะเป็นจะตายพยายามติดต่อทุกช่องทางที่ทำได้ไปรอหน้าสตูไปรอรับแบบส่งดอกไม้
อ๋อคือพอหลังจากวันนั้นที่เราบอกเลิกนะนางก็คือเดินหน้ายูเทิร์นกลับมาง้อเราเลย
ใช่แล้วก็บอกว่าคนนั้นไม่ใช่ยังไงก็ต้องเป็นหนูนั่นนู่นนี่ฟังบางครั้งเราก็จะใจอ่อนแต่เรารู้สึกว่าเราต้องการพิสูจน์ว่าเขาอยากให้เรากลับไปจริงๆไหมแล้วตัวเราอะกลับไปตรงนั้นอะเราจะไว้ใจเขาได้หรือเปล่าก็ง้ออยู่อย่างเงี้ยเกือบปีหนึ่ง
นานไหม หุยมึงนานมากนะ
นานมากอยู่มาวันหนึ่งแม่งหายเว้ย
เอาช็อตอีก
กูก็แบบปกติมันต้องมารอหน้าสตูแล้วเราก็จะแบบฉันขับรถกลับเองอะไรอย่างเงี้ยเอาวันนี้ไม่มีเฮ้ย
หรือว่ามันไปแล้วมันเลิกงอกูแล้วหรอ
เราก็เลยรู้สึกว่าอ๋อเราก็คิดถึงเขาอยู่ตลอดเหมือนกันก็เลยตัดสินใจนัดเจอกันกลับไปหาแล้วก็ตกลงกันแต่ก่อนจะได้ตกลงอ่ะให้ทายทำอะไร
เย่
ทุกวันนี้คุยกันว่าเซ็กที่เร่าร้อนมากๆ3ครั้งในชีวิตนะคือครั้งแรกที่เอากันแล้วก็อีกครั้งที่จะกลับมาดีกันอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบ
มันร้อนมึงมันร้อนวาบวาบ
ดุเดือดเลือดพล่าน นอกใจกูอีดอก หนูรักพี่มากหนูคิดถึงพี่มากแต่มันก็โอ๊ยหนูเกลียดพี่อะไรอย่างเงี้ย
ไบโพล่าอีสัส
มันแบบหลายอารมณ์9 เดือนอะพอเยกันเสร็จปุ๊บเราแบบ คบกันเหอะกลับมาคบกันหลังจากนั้นมาใช่ไหมไม่เคยทะเลาะกันเรื่องแบบ
ผู้หญิงอีกเลย
ผู้หญิงกระเทยเอยใดไม่มีอีกเลย
เรื่องคนอื่น เรื่องความเปย์ถามหน่อยเขาเปย์ยังไง
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทะเลาะหรืองอนกันบ่อยๆเพราะว่าสึกได้เมียเลิศอะ <laughs> คือผัวเนี่ยหาเงินเก่งแล้วเมื่อก่อนก็เป็นพนักงานออฟฟิศก็เป็นหัวหน้าปัจจุบันนี้ก็เป็นผู้บริหารที่หนูขายของของหนูเองผัวก็คือได้เงินระดับ CEO แล้วนะแต่อีกระเทยเนี่ย
มันขั้นกว่าเรามันได้มากกว่าพนักงานเงิน
มันขยันเกินเรื่องไงดังนั้นเนี่ยเวลาทุกครั้งที่ครบรอบวาเลนไทน์วันเกิดหนูเนี่ยชีจะเครียดเพราะว่าของที่เราอยากได้เนี่ยมันก็ผิดมนุษย์มนาเหมือนกันนึกออกว่าเขาก็จะต้องไปแบบหนักในมุมของเขา
ในฝั่งเขาเขาจะรู้สึกว่าเอ้ยเราจะซื้อไหวไหมวะ
ใช
แล้วถ้าซื้ออย่างอื่นให้จะถูกใจ
่ ปังมากพี่นัทไหมอะไรแบบเนี้ยพี่จะซื้อของแค่นี้หนูไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยหนูต้องได้อะไรแบบปังๆเลิศๆ
อย่างเช่นอะไรที่เรารู้สึกว่ามันปังสำหรับเราตอนนั้น
เขาต้องมีกระเป๋าชาแนลคลาสสิกกันหมด กูก็ต้องมีซื้อเองได้นะแต่ไม่ซื้อให้ผัวซื้อให้
อยากให้ อยากพูดว่าอันนี้แฟนซื้อให้
ใช่อย่างเราอย่างเงี้ยอะใบหนึ่ง300,000เราก็โอเคกูซื้อไหวแต่ในมุมเขาอะมันต้องผ่านการคิดเฮ้ย300,000มันเอาไปคือแบบใดๆนะอะไรเงี้ย
ทำงานกี่วันวะ
ใช่เขาก็จะยอมแบบกัดฟันซื้อให้เราจนวันหนึ่งเราไปดูแบบสลิปอะวงเงินอะพี่เขารูดแบบ ทุกใบอะนึกออกปะเรารู้สึกว่าระหว่างที่เราไปลงโซเชียลว่าแบบผัวซื้อให้คนชมว่าผัวเลิศผัวเลิศนั่นนู่นนี่
ผัวดีจังเลย
เราไม่ได้รู้เลยว่าสามีเครียดแทนที่เขาจะได้ไปกินไป hang out กับเพื่อนหรืออะไรเงี้ยเขาก็ต้องแบบประหยัดเพื่อมาซื้อของให้เราหลังๆมาคือจะไม่มีแล้วว่าแบบหนูอยากได้อันนี้หนูอยากได้อันนี้เพราะว่าอะไรอยากได้หนูซื้อเอง
ซื้อเอง
แล้วก็จะบอกเขาทุกครั้งที่วันครบรอบว่าหนูไม่อยากได้อะไรเลย
เขาก็พยายามแล้วเราก็เข้าใจเขา
ใช่คือเขาก็ให้ สมมติเขามี100เขาก็ให้เรา100แต่ความอยากได้ของเราอ่ะมันล้าน
นะ มันมีระบบนี้อยู่ซื้อไปก่อนแล้วผัวผ่อน
อะไร
มันมีคนแบบนี้จริงๆนะ
ก็คือ
ผัวกู เธออยากได้อะไรไหมเดือนนี้กระเป๋าไหมถามกูนะเดี๋ยวเราซื้อให้
ไว้
ไปสั่งมาเลย
ปุ๊บ
กูสั่งมา
ได้มาปั๊บ
ผ่อนกูมาครึ่งปีแล้วผ่อนมา20,000
ยังไม่จบ แต่อย่างน้อยเราได้ชื่อว่าผัว
ซื้อให้แต่ผ่อนมา20,000
ซื้อให้ แต่หนูก็เป็นหนักไม่แพ้กันนะเรื่องหลักๆที่ทะเลาะกันในชีวิตคู่หนูเลยนะคือไม่มีเวลาเพราะงานเรามันเหมือนฟรีแลนซ์นึกออกปะ
ไม่เป็นเวลา
ไม่เป็นเวลา
งานเข้ามาเราก็ต้องทำไว้ก่อน
เงินมาวางอ่ะเราก็ต้องเอาแม่เข้าใจปะเรื่องนี้จะทะเลาะกันมาตลอดหลายๆครั้งที่แบบนอยกันจนถึงขั้นเลิกก็เรื่องนี้สิ่งที่หนูแก้ได้ก็คือบอกว่ากูไม่มีเวลาใช่ไหม มึงเอาเวลาไปก็ซื้อนาฬิกาให้
อ่ะ
นาฬิกาบางเรือนหนูเป็นล้านเลยนะหนูก็ซื้อให้ไม่ใช่ว่าเราอะเปย์ผู้ชายนะแต่หนูรู้สึกว่าเรารักเขาเราชอบเขา
เขาคู่ควรกับสิ่งนี้
ใช่คนนอกเนี่ยบางทีตัดสินง่ายๆว่าอีกเธอนี่มันบ้ามันทุ่มผู้ชายไม่ได้รู้หรอกว่าเราผ่านอะไรมาด้วยกันยังไง
กูก็ให้ กูไม่ต้องเป็นกระเทยกูก็ต้อง
ใช่แรกๆเขาก็จะรู้สึกว่าว้าวแต่หลังๆอะนาฬิกามันก็แทนเวลาจริงๆอะไม่ได้
เวลาไม่ได้ เศร้า แล้ว
แต่ถามว่ากูเลือกอะไรระหว่างผัวกับงาน
งาน
งาน
กูได้อะไรจากที่ถามมันไปเมื่อกี้ แอบได้ยินมาว่าตอนที่เราแบบไม่ได้มีเท่านี้เรามีความสุขกันกว่านี้นะ
โอ้ยพูดแล้วเศร้าเพราะเมื่อคืนเพิ่งทะเลาะกับผัว
เอาอีดอก
จริงแล้วเรื่องหลักๆก็คือเกิดจากหนูทำงานเยอะพอเขามาช่วยบริหารอาหารเสริมใช่ปะต่างคนก็ต่างทำงานแบบเยอะมากเมื่อก่อนคุยกันเนี่ยเราจะคุยเรื่องแบบน้องชอบอะไรอยากไปเที่ยวไหนเมื่อคืนเราฝันถึงอะไรอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะเดี๋ยวนี้เรื่องที่คุยกันคือโปรเจกต์เนี้ยเดี๋ยวจะ launch เดือนนี้นะเดือนนี้เราจะจ้างใครรีวิวซึ่ง โอ๊ยหนูเศร้า หนูอึดอัดมากนะพี่ปุ้ยใช่ปะแล้วบางทีหนูอะทำงานเยอะเขาถามวันนี้ไปไหนไม่ได้กวนตีนนะ ไม่รู้เธอเดี๋ยวถามวิทูลแป๊บนึงแล้วเขาก็จะรู้สึกว่า ทำไมแบบเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยพอนึกถึงสมัยก่อนอะ หนูนอนด้วยกันตอนที่คอนโดเขาอะคือเตียง3 ฟุตก็จะเป็นเตียงแบบไซส์นอนคนเดียวแล้วก็จะนอนกอดกันแบบ แน่นมากหลายปีที่นอนเตียง3 ฟุตปัจจุบันเนี้ย บ้านหลัก10 ล้านเตียง king size แต่ว่านอนอะบางทีต้องแบบเธอกอดหน่อยบางครั้งมันแบบ
นอนหันหลัง
นอนหันหลังแยกกันเพราะว่าเตียงมันกว้างอะหนูก็เคยพูดเขาว่าคิดถึงเตียง3 ฟุตที่คอนโดเนาะมันลำบากก็จริงแต่ว่ามันอบอุ่นคิดถึงอาหารที่พี่ทำเนาะมันไม่ได้อร่อยหรอกมันอร่อยสู้โอมากาเสะอะไรไม่ได้หรอกแต่ว่า
มันได้ใช้เวลาด้วยกันไง
มันน่าใช้เวลาด้วยกันเอาจริงปะ เนี่ยหนูไม่เจอหน้าผัวมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว นอนอยู่บนเตียงเดียวกันนะแต่ ไม่ได้คุยกันพอกูตื่นปุ๊บเขาหลับกูหลับเขาตื่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะอยู่แบบเนี้ย
เข้าใจ
เรื่องที่หนูอึดอัดใจที่สุดคืออะไรรู้ปะ เราก็จะลงแต่เรื่องดีๆในโซเชียลใครจะไปลงว่าทะเลาะกับผัวไม่เจอหน้าผัวมา7 วันอีดอกคนจะชอบแซวว่าคบมา10 ปีแล้วเมื่อไหร่จะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าจริงๆหนูกับเขาอ่ะมันกำลังแบบมีปัญหาอะไรกันนะอะไรเงี้ย
เออ ใช่ใช่
วันนี้ชาวบ้านหนูมาเล่าเรื่องสมัยจีบแรกๆอ่ะหนูคิดถึง
มันก็ลืนในใจ
โมเมนต์นั้นอ่ะ มาก เพราะแบบ ทุกวันนี้คุยกันอะถ้าเปิดแชทดูนะคืองับ ครับมีแค่นี้มึงไม่มีอะไรแบบคิดถึงน้องหรืออะไรเพราะ ด้วยอายุที่มันโตอยู่กันมา10 ปีหรืออะไรเงี้ยเนี่ยมารายการอวดผัวแต่แบบทะเลาะกับผัวนึกออกปะ
พี่จะบอกว่าสิ่งที่นัดกำลังเจออยู่ในเรื่องของชีวิตคู่อะตัวพี่กับกวินเองก็เป็นบางทีพอเราเป็นคนของสื่อภาพที่เราออกไปอะมันจะต้องเป็นภาพที่ดีเป็น moment ที่ดีเป็นภาพที่สวยงามจนบางทีเวลาที่พี่ทะเลาะกับกวินอะพี่ยังพูดเลยเนาะคู่กูนี่มันคู่สร้างภาพเนาะอีดอกหลังบ้านนี่กัดกันจะตายภาพมาสร้างภาพรักกันดีกว่าเอามาประชดกันแบบนี้ก็มีแต่จะบอกว่าพอคนเรามันคบกันนานมันมีหน้าที่ภาระบางทีอะเรารู้อยู่ในใจว่ามันคือคนนี้แหละเราแค่บริหารมันให้ดีคิดซะว่าวันนี้มีงานให้ทำดีกว่าไม่มีงาน
อ๋อ ใช่ ใช
ทำไป่ก่อนแล้วสุดท้ายอะถ้าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอะเรายังมีเวลาอีกทั้งชีวิตอย่ากดดันอย่าไปเครียดและไอ้ที่มึงบอกวันนึงงับงับมึงกูกับผัวไปคอนเสิร์ตอะ2 วันอะค่อยคุยกันครั้งนึงว่าวันไหนจะกลับบ้านคุยกันแค่นี้ที่เหลือก็เลี้ยงลูก
เออ
ทุกคู่เป็นอย่าคิดว่าเราจืดจางอย่าคิดอย่างนั้นมึงบอกว่าวันนี้มึงจืดจางแล้วสมมติว่าเลิกกันไปมึงคิดว่ามึงจะยังมีเวลาไปหาผัวใหม่ปะ
ใช่ มีสิ
อ้าวงั้นก็จืดแล้วล่ะก็จืดแล้วล่ะ
ล้อเล่นล้อเล่น
สุดท้ายแล้ว
เออ
ความรักมันก็จะเดินทางมาถึงจุดนี้จุดที่เราเรียนรู้กันจุดที่เราอิ่มตัวซึ่งตรงนี้แหละสำคัญว่าเราจะสบายใจที่จะอยู่กับเขาไหม
ใช่ แต่หนูว่า 10 ปีอะยังไงต่อให้หนูเขามีแฟนใหม่หรืออะไรแต่ถ้าตัวหนูมีผัวใหม่นะก็ไม่น่าจะมีใครผูกพันกันได้แบบเท่านี้แล้วเพราะว่ามันผ่านช่วงเวลาที่หนูตั้งแต่ไม่มีจนหนูมีแต่ถ้าผู้ชายใหม่ที่เข้ามาหลังจากนี้ เราจะไม่ได้ลำบากพร้อมกับเขาแล้วอะมันก็คงไม่ได้โมเมนต์ที่แบบ โตมาด้วยกันแบบนี้
วันนี้ถ้าเขาได้ดูเทปนี้หรือวันนั้นอาจจะดีกันแล้วอยากพูดอะไรบ้าง
โห
กับแฟนคนนี้
อีเราอายคนนะมันนั่งพูดผ่านกล้องน่ะตายละ
คอนเทนต์พี่นัท
เหมือนพวกในแบบพวกดาราในรายการเลยอ่ะ
บอกอะไรแฟนหน่อย
คือหนูอ่ะ หวังดีกับพี่เสมอหนูอาจจะดูเป็นคนไม่มีเวลาแล้วด้วยความที่หนูเป็นคนแบบ move on เร็วดูเหมือนหนูเป็นคนไม่ใส่ใจจริงๆไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลโดยพลังงานที่สื่อออกไปอ่ะยังไงหนูจะไม่มีวันทำลายพี่แน่นอนพี่อาจจะมองว่ามันคือคู่กรรมคู่เวรไปแล้วมันคือการแบบรั้งกันเอาไว้หรือว่าความผูกพันหรืออะไรก็ตามอ่ะหรือจะจบความสัมพันธ์นี้ไปอ่ะยังไงหนูก็จะหวังดีกับพี่เสมอจริงๆ
วันนี้นะจะบอกถ้าพี่เป็นผู้ชายอะแล้วพี่ได้นัทเป็นแฟนอะพี่จะภูมิใจมากเลยนะ เราจะมีแฟนที่เก่งจริงใจแล้วก็คำว่าคนที่หวังดีอะดูนะคะพี่20เมียแห่งปี
<laughs> ขอบคุณค่ะแม่
เมียแห่งปีวันนี้ขอบคุณนัทมากเลย
ยินดีค่ะแม่ขอบคุณค่ะแล้ว
ขอบคุณนะ กอดหนึ่งที
ขอบคุณค่ะมาม
อย่าลืมติดตาม EP นี้แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นัทด้วยนะวันนี้ได้
นี่เป็นเทปแรกวันนี้ที่จบเศร้าเนี่ย
ไม่แต่แบบ
อีดอกเปิดเขามาอวดผมก็ต้อง happy ป่ะ
ไม่เทปอื่นมึงตลกเยอะแล้ว
อ๋อโอเค
จะบอกว่าตั้งแต่ทำมาเทปเนี้ยเราได้ข้อคิดแล้วเราเปิดโลกว่าคนเราเนี่ยสามารถขึ้นรถคนอื่นได้ โดยที่ไม่ต้องเห็นหน้ามันเป็นอันตรายนะเด็ก
<laughs> อย่าไปทำนะคะหนู
ๆบอกว่าผัวขี้หึงมากเบอร์ไหน
มากเอางี้นะ
ยามมองไม่ได้
ยามมองไม่ได้ตียามวินมอไซค์แซวโดนทุบแม้กระทั่งหมาตัวผู้เดินผ่านหมามาดมขากูเตะหมาค่ะ ผัวหึงมากจะไม่รู้แต่ว่าโหกูสวยระดับมิสยูนิเวิร์สเลยนะ
มึงสวยอะไรขนาดนั้นอ่ะเอ้ย
อันนี้เรื่องจริงนะไม่ได้พูดเล่น
มึง
ยุงตัวผู้ยุงมากัดผัวเช็คก่อนเลยผัวกลางดู ยุงมีไหมถ้ายุงมี ไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้ายุงตัวเมียให้กัด
ค่ะได้ค่ะ
เรื่องจริงนะผัวหึงมาก กูบอกพี่หนูไม่ได้สวยขนาดนั้นอายคนคือถ้าหนูสวยแบบสวยสะอ่ะมันค่อยน่าทำอย่างพอเราไม่ได้สวยขนาดนั้นอ่ะคนเขาจะเมาเอาอีดอกนึกออกปะ
ไม่ช่วงใส่ชุดนักศึกษามึงก็ ประกวดดาวประกวดอะไรไป ถ้าชอบรายการคนอวดผัวนะคะอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ทางนี้นะคะหรือติดตามรายการอื่นๆในช่อง One Playground ได้ทางนี้เลย